แค่เท่านี้เนาะ
อ๋อ
เนาะพี่น้องเท่ กับสบายดี FC มาสุขูสุขคนเนาะว่าอยู่ทั้งพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสอง Daen สาวเมืองชนที่กาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ซา Daen กะ สิมาแก้กล่องเนาะพี่น้องป้าเพิ่นได้พากเครื่องมาให้เนาะ เพิ่นพากมาตั้งแต่มื้อพุ่นเนาะ
แต่เมื่อวันเสาร์พู้นบ่
ตั้งแต่มื้อเช้าก่อนพุ่นเนาะพี่น้อง ค่าเครื่องกะ250เนาะพี่น้อง นี่บัดนี้ก็สิมาแกะเนาะพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสิมีหยังมีหยังแหน่น้อง dream โอ้โหมีแม่เด้
มีขนม มีเสื้อผ้า
เฮ้อ
มีขนมก็ดีตัว
มีเนาะ
จะไปอยู่ตัวได้ละ
แค่เท่านี้เนาะ แสดงก็ยังบ่ฮู้เนาะว่ามีหยังเพิ่นว่าเพิ่นสิพากให้เนาะพี่น้อง
มาลุ้นนำกันเนาะ
ว่าสิพากให้ตั้งแต่นะผู้เพิ่นว่าถ้าแสดง ฮอด 1,000 ซับแล้วเพิ่นสิพากเครื่องมาให้เพิ่นว่า
ตอนนี้แสดงก็ฮ้อนแล้ว
ฮอดเลยเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยพากมาให้ แท้ๆๆลุ้นนะพี่น้อง
เพิ่นนั่งใหม่ก็ฮ้อน
เนาะ เลยแล้วเนาะพี่น้อง แท้
แตนแต่แต่
อันนี้อยู่ยังไงเนี่ย
ๆ นี่
มีหยังแหน่
บาดเสียจะไปจังยา
เนาะพี่น้องแท้ เนาะเปิดทาเครื่องมา
อันนี้ของเฒ่าหมูทอง
อันนี้ของแม่หมูทองเนาะพี่น้อง
อ่า
อ่ะ
ว่า
ให้ไปงอกเนาะให้เพิ่นถือมาให้ เพิ่นเขียนชื่อมาเนาะพี่น้อง เอาตัวนี้ก่อน อันนี้ก็
ของ
ของแม่หมูทองคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ยังบ่มีกล่องของแสดงสาวเนาะ อ่ะ ของแม่หมูทอง
อืม
นี
ตอน่นี้ก็ไปสั่งกันตลาดอยู่เนาะ
อันนี้ของแม่งอกเนาะพี่น้องคือสุ่มวะ
แม่นแล้วก็ชมแดงๆนี่
นี่ ของเจ้าของแม่งอก
อ่า
เด่นนี้มียาเหรอ ของแม่งอกเนาะพี่น้อง
ตัวนี้เด้
อันนี้ของเอยี่เนาะพี่น้องของแม่หมูทองหั่นแหละอันนั้นเครื่องของหมูทองอันนี้ของแม่หมูทอง
ของแสดงยังบ่ทันได้ได้เนาะพี่น้อง
อ่ะแท้ๆๆเอาเครื่องลิน ของหมูทองคือเก่าเนาะพี่น้อง
อีหยัง
ไม่
ไม่เนาะรอ
อันนี้กะขนมนะพี่น้อง
บ่มีสื่อเนาะ
อ่ะ บ่มีซื้อขนม ขนม ซองโสบนะพี่น้อง <laughs> นี่อ่ะ
นี่แหละนี่ฮะเลย
อันนี้ก็เป็นนัวเนาะ กระทง
เป็นนัว
สามธง
เอาโลกุละทงค่ะ
เออ
อันนี้ของชาวแดนเนาะเพิ่นเอาให้ชาวแดน
มันว่า เป็นนัว เป็นนัวสามถุง
อันนี้ของให้ไม่งอกปั้นนะพี่น้องขนมนี่
ที่โต
ลูกสาวเราผากมาให้นะพี่น้อง
เด้ขนมกับผู้ละธง
เออ
ได้
ทงยังขนมเออนั่นแหละ
สามธงเอาธงหนึ่ง
เนาะเอา นี่ ขนมนะพี่น้อง
อันนี้ของเจแดนเงิน
นี่
ใส่บาตรเลยขนม
จักยังบ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าหยังเนาะพี่น้องเบิ่ง บ่ฮู้เราให้แกะหรือบ่แกะเบิ่ง แกะเบิ่งก่อนนะพี่น้อง
ที่สร้างแล้วนะ
บ่ฮู้ แกะเบิ่งก่อนแป๊บนึง เราเห็นเป็นโบกคักๆนะพี่น้อง แกะเบิ่งก่อนเนาะ ว่าแม่นยัง เออโบยาวคักเลย
เจ้าหายในของข้า
เบิ่งก่อน มันแม่นยัง
ที่สร้างแล้วเนาะจะว่าเฮ็ดดี
โอ้โธ่ได้โบมัดผมเลยแล้วนี่ฮะ <laughs>
เดี๋ยวที่จะไปเข้าโรงเรียน
เบิ่งก่อน โอ้อื้อเผ็ด
เฮ็ดข่าว
เฮ็ดได้จัง
เออ อันนี้เนาะพี่น้อง ไม้กันสั่นเนาะพี่น้องป้าเพิ่นได้ซื้อมาให้เนาะ มีจักอันวะ อ๋อมีสองอันนะพี่น้อง
อาจจะมีสื่อเด้
เพิ่นเขียนชื่อเนาะพี่น้องเพิ่นพามาสองอันเพิ่นว่าให้แสดงปั่นกับเอื้อยหยีเนาะพี่น้อง อาจสิมาแกะเบิ่งเนาะอันหนึง
ที่จังเลย
ไม้กันสั่น
อะไรไม่เจ็ดกัน
ไม้ถ่ายคลิปนี่แล้ว เปิดเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง แกะเบิ่งก่อนหนึ่งเราบ่ได้เขียนใส่ชื่อใส่ดอกเราผากมาสองอันหั้นนะ
อืม
แสดงอยากได้เนาะพี่น้องไม้กันสั่นเพราะว่าเวลาแสดงถ่ายคลิปแล้วมันอยากสั่นนะพี่น้อง
ทุกอย่างก็บ่มี
โอ้บ่ได้จังแกะเบิ่งก็ได้เบิ่งไอ้ไม้ก่อน เครื่องเฮ็ด YouTube ตินี่ เฮ็ดเราเว้าหั้นนะ
คือสิแม่น
ที่สั่งจะว่ามัดขักอะไรเนาะอันนี้
เครื่องอันนั้น เครื่องเราสั่งแล้วมันเข้ากับมัดคัก เบิ่งแกะก่อน
บ่ได้จังแกะ
บ่จังแกะ เอาออกตัวออกใหม่กันเนาะพี่น้อง
จับเอาออกตัวนั้นก่อน
นี่ นี่พี่น้องเครื่อง หมูทองหมูทองอีกแล้วพี่น้อง
ของเขา
อันนี้ก็หมูทองอีกแล้วพี่น้อง <laughs> หมูทองได้ดีอะลิ
ของหมูทอง
สุดแม่หมูทองของแม่หมูทอง
อืม
อันนี้ ครีมหนวดบ่
เออ
มันนวดกูได้อันนี้เด้อ
ใครมึงก็แป๊บ
อันนวดผมหรือว่า
บ่แม่น กองยา ยานี่ โอลิดา
โอดิดาออดิดา
แล้วก็มีกองครีมให้ลุมนี่ พอมีงอกแล้วพี่น้อง
แลกกินในนั้นนี่แช่น้ำกินฮะ
อ้าวอิหยังนี่
แทน
แผ่นเมียงเนาะพี่น้อง นี่ เพิ่นฝากมาจากทง1 2 3 4
ไปย่างอันนี้แทนไม่หยัง
5
หก
6เพิ่นฝากมา6ทงเนาะแผ่นเมียง
บ่น่ะ ไม่ได้แทนเมียงเอาห่อฮะ กูไปจักบอก
เออ
ดีม
ตัวเจ้าอยากหั้นแล้ว
มันเป็นแผ่นฮะ
หากอันนี้มันน้อย
แล้วฮะ ไปเอาธงย่างได้ปะ ในตังฮะ
ไปละปะ
มันมีธงดอกนะฮัน
อิหยังอันนี้
ในตังในฉลงฮะเด้อในอันนั้นฮะที่ใส่เป็นธง
จะอีหยังเนาะ
จุกไว้
บ่ฮู้จักแม่นหยังเนาะพี่น้อง แต่จังสิโทรถามเพิ่นเนาะว่ามันแม่นหยัง
ไปย่างเอกตัวไหน
จัก
เออจะคือแนวเป่าบ่
มันบ่แม่นนะนี่ฮะมันเป็นแบบเคลื่อนซบแขนซินี่ จักแบบใด
เบิ่ง
บ่เป็นตาแล้วก็ยานะ
จักแนวเด้อบ่ฮู้
อ่ะนี่ ถามเขา
อันนี้
นี่ของกูได้นี่
ยาซาหัว
สาว Daen เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเพิ่นฝากให้สาว Daen ของสาว Daen เนาะนี่หาก็เห็นของตัวเอง
อันแนวท่าบ่
อย่าสะหัว
บ่
อันนี้เนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นฝากให้สาว Daen เนาะนี่ ยังหัวคู่หนึ่งเนาะ
ในใช่ของกูมันวะ
ยังบ่มี นี่ ขนมอีกเนาะพี่น้อง
ไปหน่อยบ่เยอะ
นี่ บอกกล้องนี่ขนม
อ่ะในใส่
อันนี้ก็
ขนม
จะในใส่ธงไว้
ขนมคือกันพี่น้อง
ขนมอีกอันนี้
ขนม อันนี้เครื่องของ เมทัลเกตเขาไม่งอเนาะนี่เครื่องเจ้า
อ๋อแม่นแล้วในเท้าบลูนี่
นี่ อันนี้หมวกแสดงนะพี่น้องเพิ่นเอาสิฝากมาให้เพิ่นว่า
ของยายอันนั้น
เพิ่นถามว่าอ้าวบ่เพิ่นเมื่อนะ เพิ่นฝากมาให้นะพี่น้อง
เพิ่นเห็นแสดงมักใส่หมวก
ลองกัน <laughs> พอดีหัว
หัวใหญ่เอองาม
คือว่าพี่น้องใส่บ่ถือได้นี่ค่ะ เนาะพี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวหมวกเลยพี่น้อง
บ่เลยซื้อมาเงินกู
มาเบิ่งมาอีกพี่น้อง
ไปซื้อนะฮะ
นี่อันนี้ธง
ใช่เลย
แสดง
Daen เนาะพี่น้องนี่เพิ่นพากมา เป็นสื่อเนาะเพิ่นได้เขียนสื่อไว้เนาะแต่ละคน
ผ้าอัดปาก
ไม่ใช่แหละนี่
ผ้าปิดปากเนาะพี่น้อง
บ่ดิ นี่นี่
เอาให้ไม่งอเนาะ ผ้าปิดปาก
อ่า
เนาะพี่น้องใส่ธง เดี๋ยวธงผ้าเลยพี่น้อง ยังบ่มืดเนาะพี่น้องมาเบิ่งใหม่อีก
ใส่แดงนี่
<coughs> อันนี้เครื่อง
ของ สาวแดน
สาวแดนเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะเบิ่ง
บ่ได้
ฮะ
ไอ้ช่างแหน่นี่เอายกหยัดไปนี่
ทุบใส่ในดิม
อันนี้ฮะ อันนี้ไอ้ช่างแหล่นี่
อันนี้ก็ธงเพิ่นผากมาให้เนาะพี่น้อง
หยัดไว้ในนอก
ไม่ได้ธงโลกโลนเนาะพี่น้องเพิ่นผากมาให้เนาะ
สายมันอยู่นี่
ไอ้ช่างอันนี้
ซ้ำอยู่นี่
อันนี้อันนี้ช่างแหละ
อันนั้น อุปกรณ์เฮ็ด YouTube
ฮะ
บ่แม่นอันกิน
อันนี้ฮัน
เอาอันนี้ธง
โอแม่นั่นกินคือกันแล้วหักปะอันนี้อันนี้
นี่เตาน้ำ หมดเอ็นเนาะพี่น้องมีแต่นี่
เจียหนังสือพิมพ์
อันนี้ธงไม่งอก
หมดเลยเนาะ
ไม่เนาะพี่น้องวันนี้เราก็สิมาแกะเบิ่งเนาะนี่ เปิดผากมาช่องอันเนาะพี่น้อง
จ้าไปเฮ็ดไอ้เจ้าน้องโตทงก็ได้
เด็ดใส่นี่ เนาะ
หมดแล้วบ้านนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วจะได้สิแกะเบิ่งเนาะนี่เอาไว้ไปให้แม่หมูทองเนาะเพิ่นซื้อมาสองอันเพิ่นว่าให้ปั่นกัน
กองอันนามาพี่เด้อ
นี่เนาะพี่น้องแม่งอเพิ่นยังเก็บเครื่องเนาะนี่
อันนี้จักไอ้ช่างแต่แยะอยู่เนาะเธอ อันนี้ก็พา
ไม้กันสั่นเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็พาอันปลาคือกันบ่นี่ก็ดิ ไอ้ยังได้ไอ้ฉันบ่อยากดอก
นี่เนาะ
คือปืน
ย่อยปลา
<laughs> ใครจะได้
เอา
นี่
เอา
ใช่แหละสิหิว
นี่
บีบอันนี้บ่ได้บ่
เมื่อจะนอน
จะไว้นี่
กลัวไปไข่ในเฮือนเนาะ
เนาะพี่น้องนี่ ไม้กันสั่นเนาะพี่น้อง
ในใจของไอ้หลักบ่เห็นเนาะ
ยังอีกกล่องหนึ่ง
แป้งนัวอันนี้ก็
นี่พี่น้อง
ใช่
ไม้
เนี่ย
โอ้เขาเห็นจะได้เนาะพี่น้อง น่าสิแบบนี้แหละสิแหละ อันนี้เวลาเขาตั้งเด้แบบสองอันค่ะ
แม่นสิบ่
ก็แม่น เอามาสิเพเลยพี่น้อง <laughs> อันนี้ข้อแม่หมูทองเนาะนี่เนาะ มาจังมาเบิ่งใหม่
อันนี้คงมาแต่เฮือนดอกอันนี้ฮะ
เฮ็ดจะได้ก็บ่เป็นพี่น้อง เวลาถ่ายโอ้มันก็ขาดแล้วแบบอันนั้นเนาะมันกันสั่น ไป มาพี่น้อง
มันไม่ใช่ไม่ถูก
เอาเบิ่งใหม่เนาะ
โอ้นะ
บ่ฮู้ว่าหยังเนาะพี่น้องจะว่าหยังแม่
จักคือว่าเป็นแผ่นจักหยัง ก็มาลุ้นนำกันเนาะว่าแม่นหยัง
ไปทางนี้เนาะ น้องนี่เป็นบ่สวงเพิ่นหากระตื่นแต่นอนเนาะพี่น้อง
ของกูตัวนี้
อะไร ดิ กับ เออนี่เออ
ก็ย้านมันแตก
เออ
เอออันนั้นเด้
ไผ่อันนั้นเนาะพี่น้อง
ดอก
ดอกไผ่ไหลสดเนาะพี่น้อง <laughs>
มีช่างอะไรนะ
ของแม่หมูทอง นี่ แท้แท้แท้มันคืออะไร โอ้ โอ้ยเครื่องประกอบนะพี่น้อง อันนี้อันตั้งดอกไผ่อันนี้ก็อันซบมุงดอกไผ่เนาะ นี่ค่ะจะสิมาประกอบนะพี่น้อง
อันนี้หยัง
เอออันนี้อันจับโทรศัพท์นะพี่น้อง
บ่อน
เอ้าก็เป็นสิ นี่อันจับ โอ้นี่ยังมีอีกน็อต ยัง
จะอิหยัง
เอออุปกรณ์เดียวกันนี่แหละ
อีช่างก็แค่เนี่ย
นอนนอน
ห้ามโทรศัพท์
<laughs> ของดีต้องพากันลุ้นนะพี่น้อง <laughs> อ๋อเออ
เป็นโคมไฟเนาะ
หมดแล้วบ่
แหวนเนาะ
บอก ดอกไผ่เนาะพี่น้อง
มันคือขาสั่น
โคมไผ่เลยเห็นนะได้อันนั้นนะ
อ้าว เบิ่งเสียบใส่ให้มันมีอันเสียบเลยเนาะเออนี่ มันมีแบบอันปักเสียบว่าปักเสียบ
แบบเสียบคือใช้โทรศัพท์อันนี้
นะพี่น้อง มันบ่ได้ยาวตินี่ฮะ
กิน เอาไว้กินข้าวแกะเลย
กินแล้วที่บ่อยากอะ
อ่า เอา
เฮ็ดคือตัวเองประกอบเป็นนี่พี่น้อง แต่บ่ได้เป็นดอก
ไม่ใช่ทงยางเลย ตัวแม่มาแต่เฮือนนอน
ข้าวนี่โลกก็แสดงว่ามันสั้นๆนึงเนาะ
นี่ยังเหลือในแฟนมันบอก
เออแผ่นเมียงให้แล้ว นะพี่น้องตังนี้
ไม่ใช่หรอเนาะ
เดี๋ยวมันมีเนาะหนอดนี่เนาะ
ไม่ใช่ละทงแฟนเมียงเนาะ
นี่นี่หนอดมัน เนาะ
ได้นางมาดิจ้ะ มันคือสั่นเนาะ
หันดู
สองคนหันเนาะเพราะว่าไม่มี
มันคาเสือ
โอ้ย
ดอกไข่นะพี่น้อง มันแหนนอยู่ว่าแม่จะหันจะรู้สึกอยู่บ่
จะแหละมันคือโรเลงก็สิเข่าอยู่สิ
ไอ้ช่างบนหนังมันแมนบ่เลยทงแฟนเมียงตัวแพงอะไร
ว่าแซ่น้ำมันก็อ่อน เออแม่แล้วนี่พี่น้อง เอออยู่อันนี้บ่แม่ ก็สิเท่านี้เลยเนาะความสูง
บัดอันนี้เด้อีหยังอันนี้
เออ มันก็มีพี่น้อง
เอา
เอา
วัฒนติ
ก็สิเท่านี้แหละ มันบ่ยาวเนาะ
อันนี้
นี่พี่น้องเวลาไลฟ์สดอะไรกะถ้ากระต่ายข้างล่างเนาะ
ขนม
สูงเท่านี้เนาะพี่น้อง แล้วนี่แม่นยัง ตัวใส่บ่ถือบ่ สงสัยใส่บ่ถือไหมมันจังสัน เนาะ
งง
มันบ่แม่นเนาะพี่น้อง มันคืออีหยังอันนี้ เฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้อง ต้องสงสัยต้องให้พ่อเลยเป็นคนเฮ็ด
เออมันกันสั่น
อันนี้มันเห็ดไว้เลยสามถุงนี่ ได้แล้ว
บ่เป็นนะเออ มันอยู่วางได้ของมัน
นี่อันนี้มันแบบว่าอันนี้แม่นบ่อันนี้ นี่นะ นี่นะ
นี่ก็ขนมมันก็จะ
เออ นี่บ่ ต้องมองนี่บ่ ใช่บ่กัน น่าสิแม่นตัวนี้บ่จ้ะแม่มันบ่แม่นบ่จังหันเนาะ เฮงเห็นเฮงงงเนาะพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นแต่ก็คือเนาะ
อ่ะเก็บเม็ดก่อน
เก็บเมนก่อนนะพี่น้องนี่เครื่องเนาะพี่น้อง อุปกรณ์
ตอนนี้ยังประกอบบ่ได้เนาะ
อันนี้ก็เป็นใส่ธงเนาะพี่น้อง โห มีไส้ยังนี่ฮะ เออ นี่ใส่นี่
อืม มันถูก
มันบ่แม่นมันจะสิถึก
ได้
<laughs> นี่ม่วง <laughs> งามนะพี่น้อง
จะใส่บ่ได้
มันเห็ดตามธงเลย
เออ มันงานใส่กันแหละเนาะ เนาะพี่น้องเบิ่งธงสแปลงแล้วบ่
ขนมมันนี่ อันนี้ก็ขนมบ่
แม่นแม่น เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเครื่องที่สาวแดนได้เนาะเพิ่นพักเครื่องมาให้เนาะอันนี้ยังบ่ทันได้แกะเนาะเพิ่นว่า สาวแดนเนาะพี่น้อง มา สิมาแกะเบิ่ง มุ้งพี่น้อง ใส่เอสิพี่น้อง บูเจ้าว่าเขาเจ้าใส่ไหม เป็นผักเครื่องมาให้นะพี่น้อง แกะกัน คัตเตอร์ อันนี้เป็นเครื่องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นพักเครื่องให้ แล้วก็มีปุ่มแน่เนาะพี่น้อง เฮาหูแล้วนะแม่เอ้ย มันมานำยังอะนะฮะ ตัวนี้นะพี่น้อง เซเลนหูแล้วอันนี้ ค่ากล่องนะพี่น้องเออ ค่ากล่องเนาะ แม่นแล้ว ยังอีกเนาะพี่น้องกล่องหนึ่งทำเป็นกล่องนั้นดอก กล่องค่ากล่องนะพี่น้องป้าเพิ่นแต่บิดเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่กล่องเดียวกันเนาะแต่ว่ามันเต็มแล้วเพิ่นก็เลยใส่อีกกล่องหนึ่งเนาะกล่องหนึ่งค่ะเป็นกล่องเครื่องค่อยมีงอกเลยเนาะพี่น้องอันเนี้ย มันมีกล่องแสดงแน่เนาะพี่น้อง เพิ่นพากมาให้เพิ่นให้แกะ เพิ่นก็เขียนชื่อไว้เนาะพี่น้อง นี่สมุด <laughs> เพิ่นพากมาเนาะเพิ่นว่าเอาไว้ให้เขียนเอาไว้ให้จดเพิ่นน่ะ อ่ะ
เจ็บ2016
อู้อะไรเอ่ย
เสียนยะ
เสือนะพี่น้องเอ้ยมันบ่เป็นเสือมันบ่เป็นเสือหยังนี่เนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะไปหนึ่งโต กินได้ไหมน้อง dream ขนมคันอยาก
มาแม่ซิมเลย
เออเสืองามด้วยนี่ นะพี่น้อง สองโต
ขนม
<laughs> ลงเนี้ย
จักอ่านว่าได้อ่านบ่เป็น
เบิ่ง เออ ดิวเบิร์ดบ่จังบ่
นี่เลย มีช็อกโกแลตมันมีหมากสตรอเบอรี่ ใจใจแล้ว
นะคะ เครื่องมันเงาคนอ้ำเมื่อนะพี่น้องมันจะเครื่องแสลมมันทรง ได้ทรงนมเลย
ทรงยืด
เออ ส่งนี้เนาะพี่น้อง คือก็ส่งให้เลยส่งกีฬา งามได้เนาะ แต่บูว่าสิลงได้หรือบ่นะพี่น้อง
ลงบ่ได้ก็ยัดเขา
อันนี้ก็ส่งอีก มันจะส่งตัวงามๆนะแม่เนาะ
ผักเลย
เอาเลย
นมแม่ปะจ๊ะ
โอ้ยของข่อย
แม่กับลูกญาติกัน ให้คอยเสียสีดำเนี่ย เลิงท่านเจ้าลงเลยแม่ลงนะ
นี่เนาะ ตัวนี้ ได้ส่งจากโตแม่
ส่งสีโต้
ได้ส่งสีโตนะพี่น้องเสือซองโต แล้วก็ ขนมเนาะเพิ่นว่าแม่งอเพิ่นปั้นให้กับแป้งนัวเนาะ
อันนี้เป็นส่งอยู่
เนาะพี่น้อง หมวก พี่น้องได้หมวก แล้วก็ แชมพูเนาะพี่น้องหรือว่ายาลงหัวให้เนาะพี่น้อง เพิ่นซื้อให้คู่หนึ่ง แล้วก็ มีธงเนาะพี่น้อง ในธงนี่ก็มี กระแตบเนาะพี่น้อง กระแตบเพิ่นพากมา กระแตบเป่าเนาะพี่น้อง
ก็จะเป็นหีแห้ง จะต้องแจกแล้ว
กระเป๋าของแท้ได้นี่ เนาะพี่น้อง งามมาลีกระเป๋าเนาะ
ส่งแม่กับส่งลูกซ้ำกันเนาะ
เอาทรายมาใส่กันเนาะพี่น้อง คักเลยส่ง
ไปเสียซองโต้
แสบบ่น้อง dream เนาะพี่น้อง <laughs> เนาะ เบิ่งหมวกขึ้นหน่อยหนึ่งเสื้อดอกมันอยู่เท่าไหร่
ถือมันได้ดอกข้างหน้านี่
เนาะ <laughs> เนาะ
อันนี้
ตอนนี้กะเครื่องได้เครื่องแล้วเนาะอันนี้กะไม้กันสั่นเนาะพี่น้องบัดนี้ถ่ายคลิปกะ
บ่ยาก
บ่แม่นไม้กันสั่นติแม่ ไม้เว้าผิดเนาะพี่น้อง ไม้ถ่ายรูปเนาะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นไม้กันสั่นเนาะ แล้วก็ได้ดอกไผ่เนาะพี่น้อง ดอกไผ่ไลฟ์สดเนาะ มันก็มีปุ่มปรับระดับมันพี่น้อง
ปุ่ม
นะ ตอนนี้ก็ได้เครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องแสดงกะ สีขอบใจป่าเนาะพี่น้องแสดงกะขอขอบใจป่าหลายๆเนาะที่พาเครื่องมาให้แสดงเนาะพี่น้องแสดงกะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนไปทางใดก็ขอให้มีแต่คนฮักคนแพงเดินทางตลอดปลอดภัยเนาะพี่น้องให้ โชคมั่นๆเนาะพี่น้อง แล้วก็
ทานมื้อเช้าไล่เขามื้อ
ทานมื้อเช้าให้ไล่เขามื้อแลงเนาะพี่น้องให้แสดงมาส่ำนี้ก็ให้ไล่เขาไปหาตัวเองไล่เฒ่าพันเฒ่าเนาะพี่น้องมา เอาแม่ขอบใจแล้วนี่
ขอบใจหลายเด้อป้าที่ฝากเครื่องมาให้ลูกสาวเนาะ ก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง ท่านมื้อเช้าให้ไล่เขามื้อแลงท่านเงินบาทก็ให้ได้เงินบาทเนาะ บ่ได้เท่านี้แหละ <laughs> ลืม
เนาะพี่น้องคันซั้นก็ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแสดงเบิ่งส่วนเองเนาะพี่น้องภาษากะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย